ระนาดเหล็กผืนนี้นะครับ คุณพ่อผมทำไว้เองนานแล้วตั้งแต่ก่อนเสียชีวิตนะครับ แต่คุณภาพไม่ไหวแล้วยางรองข้างล่างมันละลายหมดแล้ว เดี๋ยวจะลองดูนะครับเราจะมาแก้ไขยังไงดีนะครับ ก็เริ่มจากการขูดยางที่มันละลายออกก่อนนะครับ จะผิดจะถูกยังไงก็ไม่รู้นะครับขอลองดูก่อนนะครับ อาจจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่นะครับมีเวลาบ้างเล็กน้อยก็จะลองดูนะครับ อ่าฟังเสียง พอใช้ได้นะครับ
นี่ครับระนาดเหล็กพ่อทำไม่นานแล้ว ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างมันแย่แล้วเนี่ยยางเยิงมันติดหมดแล้วเนี่ยใช้ไม่ได้ เดี๋ยวต้องค่อยๆเลาะออกนะครับ ต้องเลาะยางนี้ออกแล้วจะต้องหา <coughs> ชิ้นใหม่ ต้องทดลองดูว่าอะไรจะมาลองตรงนี้ได้นะครับ ไม่งั้นเสียงไม่กังวานนะครับ อาจจะลองดูจะลองสายยาง เดี๋ยวดูนะครับหาแต่ยางมาลองเนี่ย เอาอะไรลองแล้วมันใช้ได้แทนตัวเก่าได้ ของเก่าเนี่ยพ่อก็ใช้ <coughs> น่าจะเป็นสายไฟ หรือยางอะไรก็ไม่รู้ เป็นแผ่นยางอะทีนี้มันเสื่อม ต้องมาซ่อมดูนะ
ทดสอบเลยนะครับเพลงลาวเสียงเทียนนะครับสองชั้น ลองดูนะครับ ขอรวบรัดนะครับข้ามไปท่อนที่สองเลยนะครับ สงสัยจะต้องหา อะไร แข็งๆที่มาใส่ในสายยางเพื่อให้เสียงมันกังวานกว่านี้ เดี๋ยวต้องขอปรับปรุงใหม่นะครับลองดูก่อน วันนี้ขอทดลองแค่นี้ก่อนนะครับปรับปรุงแก้ไขแล้วมาลองกันเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ